เครื่องถุง
เอกกี้ ซียู สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อัดคลิปแล้วก็ไม่บอกให้โอโยโอโยอยู่ ป๊าด
อะไรคือปาด
ป๊าดแปดป๊าดแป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 ด
ไป ซีเฮ็ดนั่นแหละเอา
ทำอะไรเนี่ย ฮะ
หมัก
หมักแล้วก็ทอดเหรอ
ใช่แผ่เอาขี้ออก แล้วก็ทอด อร่อย ทางโน้นเขาทำแบบนี้แซ่บเด้ หมักกระเทียม ใส่ผง โรตีอะไรพวกนั้นนะ
เยอะ
เออ เดี๋ยวอย่าวางเส้นนั้นสิมันเปื้อน
เอาตัวนี้นี่นี่นี่
แล้วก็แบ่งให้แม่ด้วยครึ่งหนึ่ง หรือไม่เจ้าก็หมักไว้โลดเราบ่ได้บ่มีเวลาเฮ็ดดอก เจ้าไปอันนั้น เลือกไอ้ตัวใหญ่ๆที่แบบว่า พอดีปิ้งอ่ะเดี๋ยวพอเราสิปิ้ง ส่วนไอ้ตัวเล็กๆเนี่ยเจ้าก็แผ่แล้วก็ ไอ้ ใส่หมักแล้วก็ เอาไปทอด
โอเค
ไป เดี๋ยวค่อยไป เฝ้าร้านไปบูเฝ้าร้านให้ เดี๋ยวค่อยไปเปลี่ยนกางเกงก่อน
ลูกทำการบ้าน
ไหน นู่นเหรอ ทำการบ้านอยู่เหรอครับ ทำไมถอดเสื้อล่ะ
ครับ
ทำไมถอดเสื้อล่ะลูก
ครับ
โชว์ซิกแพคอะ
มันไม่มีพิเศษ
<laughs> จะดูข่อยนี่ ล้ม ขอไปเปลี่ยนกางเกงก่อน แล้วก็ไปโลก้ามาเมื่อกี้นี่
ไปโลกไก่
ได้ช่วยเขาได้นิดหน่อยไม่ได้เยอะอะไรหรอก นิดหน่อยมาไป เอาปลาไปทำแล้วเดี๋ยว ค่อยเปลี่ยนกางเกงเจ้าก็ย่างมานำกันโลดเดี๋ยวพี่บูดูร้านให้แม่แป๊บนึงนะลูกเด้อ ค่อยไปเปลี่ยนกางเกง อากาศดีอากาศ เย็นเหมือนเย็น ฝนไม่ตก ไม่มีแดด แต่อบอ้าว
<laughs> ใช่
ร้อนตอนเนี้ย
ใช่
ร้อน
เหมือนจะเย็นนะ
หัวฟูเลย
<laughs> บรรยากาศดีเหมือนจะเย็น <laughs> แต่อ้าวอยู่
เขาไม่อยู่บ้านใช่ไหมนะ
ไปทำธุระไง
อ๋อ โอ้ยร้อนไปเนาะ อบอ้าว อย่าลืมเอาต้นบอนที่แม่จะ ฝากมาให้อันนี้ดอกนี้บัวสวรรค์ แทงและ FC เป็นดอกเป็นอะไรแล้วแทงโดน ในนั่นล้มหมดเลยเนาะเลยนี่ระนาดเลยเนาะ
ไม่ตัวที่มันบานแล้วอ่ะบานอยู่หลายวันมันก็ล้ม
อ๋อเหรอ
ตัวใหม่ก็จะขึ้นมา
นี่เหรอ นี่ที่เราปลูกที่ผมมาปลูก
ตัวใหม่มันก็จะแทงขึ้นมาใหม่เรื่อยๆ
สวยสวยนี่ตั้งหลักปักต้นแล้ว บัวสวรรค์ เนาะ ต่อไปตรงนี้ก็จะมีแต่ไอ้ดอกไอ้นี่แหละ ดอกบัวสวรรค์นี่แหละเต็มเลย เออเอาไปทำปลาของเจ้าเดี๋ยวค่อย ขอเปลี่ยนกุ้งเกงก่อน
โอ้แอบอยู่ตรงนี้อีกจุ่มหนึ่ง
เปลี่ยนกางเกงก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ FC โอ้ใส่กางเกงก่อนพี่น้อง ตกโคลนตกขี้ตม เอาเจ้าไปเฮ็ดปลาเดี๋ยวเขาไปเฝ้าร้านให้ เราแยกกันตรงนี้นะ
จ้า
ถึงคราวต้องแยกทางกันแล้วเธอ
จ้า ไปเถอะ
โอเค bye bye โอเคครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ bye bye
แยกทาง
โอ้ย